สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ ยินดีต้อนรับนะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปภาพรวมนะคะ รายปี สองพันยี่สิบสี่ ของคุณนะ ชาวกุมนะคะ จะเกิดอะไรบ้างนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะสำหรับใครที่ไม่แน่ใจนะคะลัคนาราศีสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวมีใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะ ว่าเกิดวันไหนอยู่ราศีอะไรนะคะ แล้วก็ชาวกุมนะคะ ถ้าคุณเข้ามาใหม่นะยูมิฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ โอเค นี่ยูมิสับไพ่ไว้แล้วนะ สิบสอง ใบนะคะ เป็นภาพรวมรายปี แล้วก็อีก สาม ใบเนี่ยจะเป็นไพ่ Oracle นะคะ เป็นข้อความ เป็น message จากนางฟ้านะ ว่ามีข้อความอะไรให้กับชาวกุมบ้างนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยนะคะ สามใบแรกค่ะ มกรากุมภามีนานะ คุณได้เป็นไพ่สองไม้เท้า Emperor แล้วก็สองดาบนะคะ ยูมิมองว่าช่วงหลังปีใหม่เนี่ย ช่วง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เป็นช่วง เอ่อ เปิดต้นปีมาเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะคะ เอ่อ ในชาวกุมบางท่านนะคะ คุณกำลัง เอ่อ รอคอยนะ รอคอยข่าวสารจากทางไกล รอคอยข่าวสารจาก เอ่อ ต่างประเทศนะคะ บางท่านอาจจะสมัครงานไว้เกี่ยวกับ เอ่อ บริษัทต่างชาติ บริษัทต่างประเทศนะคะ ตอนนี้คุณกำลังแบบรอคอย เอช อาร์ ให้เขาแบบว่าตอบกลับมาอยู่นะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีการลงทุนทำกิจการของตัวเองนะคะ อันนี้คุณก็กำลังรอแบบรอผลกำไรรอ รอ เอ่อ เงินที่ลูกค้าเขาจะส่งมาให้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ เอ่อ ในอันนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยก็คือเกี่ยวกับออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณมีการรอคอยเกิดขึ้นนะ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยค่ะ มันจะสำเร็จนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ The Emperor นะ ไพ่จักรพรรดินะคะ ไพ่ The Emperor ขึ้นเนี่ย อย่างที่ยูมิบอกเดือนมกราใช่ไหมคะ คุณรอคอย เอ่อ ข่าวสารจากทางไกล หรือว่ารอคอยแบบว่าการตอบรับจากบริษัทต่างประเทศ ลูกค้าต่างชาตินะ เอ่อ เดือน เดือนถัดมาเนี่ย เดือนกุมภาพันธ์นะ มันจะสำเร็จนะคะ อ่า ท่านที่สมัครงานไว้กับบริษัทต่างชาติ คุณจะได้งานนี้นะคะ คุณจะได้งานนี้นะ แล้วก็ใครที่ เอ่อ สอบราชการนะคะ อยากสอบราชการทหารตำรวจนะคะ อบต อบจ นะคะ เอ่อ ที่เป็นส่วนภาคส่วนของราชการเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะสอบได้สอบผ่านนะคะ จะได้งานนี้นะคะ เพราะเป็นไพ่แบบ เอ่อ ของความสำเร็จนะ ใน ในส่วนของเจ้าของกิจการก็เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ ตั้งแต่เดือนมกราที่คุณน่ะรอคอยใช่ไหมคะ รอคอยผลกำไร รอคอย เอ่อ ความสำเร็จต่างๆนะ มันจะส่งผลในเดือนถัดมานะคะ เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะ ก็คือที่ยูมิบอกหลังจากเปิดมาหลังปีใหม่เนี่ย ชาวกุมเนี่ยก็คือ เอ่อ ชีวิตจะดีมากนะคะ งานเด่นมากๆเลยนะ มาดูในส่วนของช่วงมีนาคมนะคะ มีนาคม เอ่อมันจะมีเหตุการณ์หรือว่าเรื่องอะไรบางอย่างให้คุณจะต้องแบบตัดสินใจนะ มีทางเลือกสองทางนะ มีทางเลือกสองทางให้คุณตัดสินใจ อันนี้ก็ให้คุณแบบว่าใช้วิจารณญาณดีๆนะคะ ในในส่วนของชาวกุมนะคะ แล้วก็ชาวกุมเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะ แล้วไพ่นี้เป็นไพ่เอ่อไพ่ดาบเนาะ ก็เป็นไพ่เอ่อไพ่ธาตุลมเหมือนกัน คนธาตุลมเนี่ยจะแบบว่า บางทีก็ตัดสินใจแบบเร็วเกินไปนะ ไม่ได้คิดตีต่อตริตรองไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนะคะ นะ ก็อาจจะส่งผลเสียกับตัวคุณได้นะคะ อันนี้ก็ให้แบบ ระวังนิดหนึ่งนะคะ ถ้าจะตัดสินใจอะไรเนาะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้คุณเข้ามาตัดสินใจนะคะ ในเดือนมีนาคมนะ แล้วก็เดือน เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ คุณได้เป็น King of Wands สิบไม้เท้า แล้วก็ Justice นะ ช่วงครึ่งปีแรกที่มีบอกเอ่อ เรื่องงานเด่นมากเลยนะสำหรับชาวกุมภ์นะคะ ชาวกุมภ์นะคะ เนี่ยคุณจะมี energy คุณจะมีแบบว่า มีไฟในการทำงานนะ บางท่านเนี่ยบอกว่าเอ่อทำงานมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว หรือว่าส่งผลต่อเนื่องมาจากช่วงต้นปีนะคะ แล้วก็เอ่อในช่วงเดือนเมษาเนี่ยคุณจะได้ขึ้นไปถึงตำแหน่งแบบบริหารนะคะ ในบางท่านเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งคุมลูกน้องได้นะ แต่ว่าพอเดือนถัดมาเนี่ย สิบไม้เท้าขึ้นนะเนี่ยมีมองเห็นถึงคนที่แบบ คนที่แบกรับ หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ ไว้เพียงผู้เดียว เห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาแบบว่าโอบกอดไม้เท้าสิบไม้เท้าไว้ที่ตัวเขาคนเดียวนะ เป็นได้ว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ชาวกุมเนี่ยจะทำงานหนักมากนะคะ ทำงานหนักมากนะ ก็ให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ มิถุนายนนะ Justice ขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ Justice เป็นไพ่ของความสมดุลนะ ยูมิมองว่าชาวกุมสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตได้ดีนะคะ ทั้งด้านการงานการเงินความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของ balance นะคะ ความสมดุล แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย Justice ขึ้นนะคะ บางท่านที่มี มีเรื่องเกี่ยวกับคดีความเข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นเป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณจะชนะคดีความนะคะ ก็เป็นไปได้ในบางท่านท่านมีในส่วนของเรื่องของคดีความนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูกันครึ่งปีหลังบ้างนะคะ ครึ่งปีหลังค่ะ กรกฎาสิงหากันยา คุณได้ไพ่แปดดาบ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ Judgment นะคะ ยูมิมองว่า ไพ่แปดดาบขึ้นเนี่ย คุณอาจจะมีความคิดความวิตกกังวลนะคะ หาทางออกไม่ได้ เออมันเป็น ปกติอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าชาวกุมเป็นชาวธาตุลมนะคะ อันนี้ก็ไพ่ดาบขึ้นอีกก็เป็นไพ่ เอ่อไพ่ของธาตุลมนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ให้คุณแบบคิดเยอะคิดมากนะคะคุณอาจจะหาทางออกไม่ได้แต่จริงๆแล้วปัญหาคือมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น หรือว่ามันไม่ได้แบบหาทางออกไม่ได้ขนาดนั้น ให้คุณลองค่อยๆแบบเปิดตาเปิดใจแล้วก็ค่อยๆคิดนะคะ หาทางออกเนาะแล้วมันก็จะมีทางออกนะคะ ให้กับชาวกุมภ์เสมอนะ ชาวกุมภ์เสมอนะคะเอ่อเจ็ดไม้เท้าเนี่ย ยูมี่มองว่าบางบางครั้งบางทีเนี่ยมันจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆเข้ามานะเอ่อบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะแบบ ได้รับมาในส่วนของแบบเอ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ฉันหรือมันไม่ใช่แบบงานฉันอะไรเงี้ยคือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วแล้วคุณยังต้องมาแบบ เอ่อมีหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างอื่นมามาให้คุณอีกนะคะ อะไรที่แบบว่ามันไม่มันไม่ใช่งานเราบางทีคุณต้องรู้จักที่แบบว่าปกป้องตัวเองอะแบบว่าเอ้ยมันมันมันไม่ใช่งานฉันอะฉัน เอ่อเลือกที่จะไม่ทำนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องทำเนี่ยคือมันมันเยอะอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ให้ดูแลตัวเองนะ บางทีแบบก็อย่าให้แบบคนอื่นเขามาแบบเอาเปรียบเรามากนะคะ ในชาวกุมภ์นะ แล้วก็เดือน กรกฎาสิงหากันยากันยานะคะ เป็นกันยาเป็นไพ่ judgment ขึ้นนะเอ่อเป็นไพ่ของการแบบปลดปล่อยเป็น อิสระนะคะยูมิมองว่าในบางท่านน่ะชาวกุมภ์นะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินนะคะเอ่อมันเป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับการ release นะ การ release ในที่นี้ก็คือว่า เอ่อ เป็น เขาเรียกอะไร ได้รับการปลดปล่อยก็คือปลดหนี้พูดง่ายๆนะคะ พูดง่ายๆนะเอ่อ คุณอาจจะได้รับการปลดหนี้นะคะ ในส่วนของ judgment นั่นเองนะไพ่ judgment ขึ้นนะคุณพอคุณปลดหนี้แล้วยังไงต่อช่วงสามเดือนสุดท้ายนะ เอ่อเดือนนี้ตุลาพฤศจิกาธันวานะ คุณได้เป็น King of Pentacles นะคะหกดาบแล้วก็ ห้าดาบยูมิมองว่าเนี่ยหลังจากที่คุณได้รับการปลดหนี้แล้วเนี่ย คุณจะเป็นราชาเลยเนี่ย ราชาถือเหรียญเลยนะคะ ในชาวกุมภ์นะ เพราะว่า อ่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ จะได้รับเงินจากต่างประเทศนะ มีการแบบว่าทำงานบริษัทต่างชาติได้เงินเดือนที่สูงขึ้น แล้วก็คุณเนี่ยทำงานหนักมาโดยตลอดนะ มันจะส่งผลแล้วค่ะ ในช่วงเอ่อสามเดือนสุดท้ายปลายปีนะ คุณจะขึ้นไปนั่งเป็นแบบเนี่ยราชาถือเหรียญแบบหน้าไพ่เลยนะ มีความสุข มีความมั่นคงนะ แล้วก็หน้าที่ตำแหน่งการงานของคุณน่ะดีมาตั้งแต่ ครึ่งปีแรกอยู่แล้วนะคะ ช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้ก็คือคุณจะได้แบบ ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ถือเงินนะคะ อย่างมั่นคงแบบนี้เลยแบบราชาถือเหรียญเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของคนโสดเนี่ยยังมีมองว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้พบคนที่มีลักษณะนี้นะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อายุเยอะกว่าคุณ มีความภูมิฐาน มีความสุขุม แล้วก็การเงินมั่นคงมั่งคั่งนะคะ อาจจะเข้ามาหาคุณนะ ผู้ชายหรือว่าบุคคลที่มีลักษณะประมาณนี้นะคะ มีโอกาสเข้ามาหาคุณนะคะ ในส่วนของชาวคนโสดนั่นเอง นะ ช่วงสองเดือนสุดท้ายนะสองเดือนสุดท้ายหกดาบขึ้นเนี่ยยูมิมองว่าบางท่านอาจจะมีการออกไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ในบางท่านเนี่ย อาจจะไม่ถึงกับขั้นแบบลาออกจากงานหรอกแต่ว่ามันเป็นช่วงปลายปียูมิมองว่าชาวกุมเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าเดินทางไปที่ใหม่ๆหรือว่าเดินทางไปพักผ่อนหลายท่านทำงานประจำอาจจะมีการแบบเออเหนื่อยมาทั้งปีแล้วจากจากครึ่งปีแรกเนี่ยทำงานเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว ช่วงปลายปีโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการเดินทางไปในสถานที่ที่คุณ ไม่เคยไปสถานที่ใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำนะคะเป็นแหล่งน้ำถ้าในประเทศอาจจะเป็นแบบน้ำตกหรือว่าทะเลหรือว่าจังหวัดที่ติดทะเลที่คุณแบบว่ายังไม่เคยไปหรือใบบางท่านเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะไปถึงไปเที่ยวต่างประเทศนะช่วงปลายปีก็เป็นไปได้เป็นประเทศที่เป็นเกาะหรือว่าเป็นประเทศที่มีน้ำล้อมรอบนะคะอาจจะเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงหรือว่าญี่ปุ่นนะเป็นไปได้นะคะในช่วงของปลายปีสองพันยี่สิบสี่นะ เอาใบสุดท้ายค่ะห้าดาบขึ้นเนาะมันก็ มันก็เป็นพลังงานพลังงานดาบขึ้นเนี่ยเพราะว่าชาวกุมเป็นชาวธาตุลมนะก็คือแบบว่าเป็นเรื่องของแบบความคิดความว่องไวความตัดสินใจเร็วนะคะอันนี้คุณก็พร้อมที่จะแบบว่าสู้กับทุกคนนะที่ที่เข้ามานะแต่ว่าไม่ว่าไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่คุณดูผู้ชายคนนี้สิเขาถือดาบแล้วก็เห่อ ยิ้มเยาะให้กับศัตรูนะก็คือมาเลยฉันสามารถที่จะจัดการได้เนี่ยค่ะเพราะว่าชาวกุมเก่งอยู่แล้วอ่าชาวกุมเก่งแล้วนะเพราะว่าหน้าไพ่มีมองขึ้นมาว่าโอ้มีเป็นไพ่ของแบบ คนเก่งนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะแล้วก็มาดูกันค่ะว่านางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกกับชาวกุมบ้างนะคะเป็นไพ่ Oracle เนาะใบแรกนะคุณได้เป็นไพ่ว้าว Peaceful Resolution โอเคแล้วก็มี Remain Positive ค่ะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็น Improving Health โอเค Peaceful Resolution นะคะ อ่าก็คือให้อ่า ปฏิวัตินะคะเกี่ยวกับ ความ peaceful ความสันติสุขความสันติภาพนะคะก็คือไม่มองว่าเอ่อใช้ความ เขาเรียกอะไรอะประนีประนอมความแบบ สันติสุขในการที่จะแบบแก้ปัญหานะแก้ปัญหานะถ้าสมมติว่ามีใครมาแบบมาวุ่นวายกับคุณเนี่ยก็ใช้แบบวิธีแบบสันติภาพนะเพื่อที่จะทำให้แบบว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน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 ได้รับการแก้ไขนะแล้วมันก็จะแบบไปต่อได้นะคะแล้วก็ remain positive เนี่ยก็คือให้คุณแบบว่า เอ่อคิดบวกนะคิดบวกอยู่เสมอไม่ว่าจะมีเอ่อเรื่องให้คุณตัดสินใจเข้ามาหรือว่ามันมีช่วงที่คุณแบบว่าคิดมากนะคะก็อยากให้นางฟ้าบอกให้คุณเนี่ยคิดบวกเข้าไว้นะชาวกุมนะเพราะว่าเราเราเป็นธาตุธาตุของแบบความคิดความแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร อารมณ์อารมณ์คือแบบเหมือนลมอะค่ะอารมณ์ คิดเยอะคิดมาก แล้วก็ไพ่ดาบขึ้นเยอะด้วยนะคะ ในปีหน้าก็คือเนี่ยอยากให้คุณ remain remain positive นะ ก็คือให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะ แล้วมันก็สถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนางฟ้าขึ้นมาบอกว่า improving health นะคะ อย่างที่บอกอ่าอย่างถ้าครึ่งปีแรกเนี่ยในชาวกุมบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตานะ ก็อาจจะแบบใครเล่นมือถือเยอะอะไรเงี้ย ก็อาจจะอยากให้แบบ พักนิดนึงนะคะ พักนิดนึงนะ หรือว่าเอ่อใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบบ เอ่อสุขภาพจิตนะคะ ก็ให้คุณแบบดูแลสุขภาพจิตตัวเองนะ ถ้าอะไรที่มัน toxic มากเนี่ย ก็ให้คุณรู้จักดีท็อกหรือว่าให้คุณเอ่อเลือกที่จะแบบ ออกออกไปจากสถานการณ์หรือออกจากสิ่งเดิมๆนะ เพราะว่าอย่างไพ่ใบนี้ขึ้นเนาะบางทีบางท่านก็อาจจะมีการแบบไปพักผ่อนไปพักร้อนนะ มันก็ การที่คุณได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะทำให้แบบ สุขภาพกายสุขภาพใจนะของคุณเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นางฟ้าก็ขึ้นเตือนมาเนาะใน ส่วนของสุขภาพของชาวกุมภ์นั่นเองนะคะ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นภาพรวมให้กับชาวกุมภ์นะปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะค่ะก็ขอให้ชาวกุมภ์ทุกคนนะมีความสุขทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะคะ และก็ ยูมี่ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย